สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้นะครับเราก็มีโอกาสมาติด ชุดนอนนานะครับ เป็นชุดนอนนาแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็น charger นะครับเป็นระบบ เอ็ม พี พี ที นะครับ เอ็ม พี พี ที สี่สิบ แอมป์นะครับผม ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ของเราก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู แรงดันนะครับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็เปิดแผงชาร์จมานะครับ ก็ตอนนี้ สิบสี่จุดหกจุดเจ็ด นะครับ ก็กระแสชาร์จก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับ กระแสลดลงเรื่อยๆ แบตก็ สิบสี่จุดสี่จุดห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็น ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อี ศูนย์ ก็คือไม่มีโค้ด error นะครับ เป็น ปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ไฟนะครับสองหลอดนะครับ ตามใจลูกค้าเลยนะครับ เลือกได้นะครับว่าจะติดส่วนไหนนะครับ ก็เป็นหลอด แอล อี ดี สิบ วัตต์นะครับ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อินเวอร์เตอร์นะครับของลูกค้าซื้อมาเองนะครับ สามพัน วัตต์ เป็นระบบคลื่น Modify นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ของเรานะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาดหนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ระบบ บี เอ็ม เอส ก็ ใช้ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ชาร์จ ห้าสิบ แอมป์นะครับผม ตัวนี้นะครับ บี เอ็ม เอส ของ Daly นะครับ ก็มี Active Balance ด้วยนะครับ ห้า แอมป์ ส่วนแผงของเรานะครับ ก็เป็นแผง mono ครับ สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ mono half cell นะครับ ลูกค้าก็ได้ทำโครง โครงสร้างวางแผงไว้นะครับ ก็เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ ย้ายตามแดดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบของเราก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ มี surge กันฟ้าให้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ทดสอบมาแล้วนะครับ เป็นของ Marktech นะครับ พัน วัตต์นะครับ เลื่อยวงเดือนนะครับผม แล้วก็สว่านนะครับ เจ็ดร้อย วัตต์ ก็ทดสอบมาแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น เบรกเกอร์จากแผงนะครับผม มี surge กันฟ้า แล้วก็ตัวที่สองเป็นเบรกเกอร์ฝั่งแบตเตอรี่นะครับ ก็ระบบนี้นะครับ ก็ถ้าแบตเตอรี่เต็มก็บายพาสจากแผงมาใช้เลยนะครับ ก็แบตลิเธียมนะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับ อายุการใช้งานยาวนานนะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือดึงกระแสได้เยอะนะครับ ดึงได้เยอะกว่าแบตน้ำทั่วไปนะครับ ก็ กาน้ำร้อนก็ได้นะครับ ทดสอบมาแล้วนะครับ กินกระแสประมาณ ห้าสิบ แอมป์นะครับ กาน้ำร้อน สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับผม อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับ สวัสดีครับผม